นี่รุ่นนี้นั่นนอน
เออ พอยังปลาดุกเลี้ยง
เออนี่นี่
เออ
โอ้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 
ดุกใหญ่ใหญ่ โอ้โอ้โอ้
โอ้ไปไหนเออ สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับอยู่ที่สวนเสียบอยแห่งนอกเด้อ มาแห่งคลิปนะครับปักเบ็ด นะครับตอนนี้เขาได้เหยื่อนะครับโดยใจแมงจอน ฮะ เดี๋ยวแมงจีซอน ไปเดี๋ยวใส่เบ็ดก่อนอืมใส่เบ็ดก่อน
เฮ็ดก็จะดีไปส่อง
อืม ได้ก็ได้ ฮะ ไปหัวตั้งได้ก็ดีเนี่ยเนาะ หลายคลิปไปไว้เดินน้ำหน้าเลย นะครับใส่แมงจอนกันนะครับวันนี้นะโอ้เจ้าของสถานที่ก็ดูแลกันเต็มที่ ครับไอ้น้อยช้าเขานะครับ ต้องมามันมันอะไรเจ้าของห้างมัน ฮะ สองห้าหนึ่งเจ็ดนะค่ะ โอ้แมงจอนนะเพ่กับห้องขนาด เบื้องห้องบินลำโพงนะเพ่ หายหมด นี่เอามาปักห้องน้อยๆอีกไม่ได้นะครับเน้อนี่นะ เดี๋ยวใส่แมงจอน
ห้อง ห้องอย่างนะ
อืม โอ้นี่ใส่ไว้แล้วมันก็
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไว้ห้องสิบห้าหลังแล้วไอ้เบียบอ่ะ
หยอกไปแล้วนี่นี่ โน่
นี่เป็นขอน้อย
วันนี้มานี่จัดกันหลายคลิปเลยนะครับ ไหนๆก็มาละ
เพื่อมันเป็นการเสียเวลา
แม่น เอฟ ซี คนที่เคยติดตามก็น่าจะหู้นะครับเกาะเกาะเหยื่อนี่เนาะเกาะตั้งก้น ตั้งหลุมขึ้นตั้งบนนะครับ แล้วก็เกาะน้อยเดียว ขอน้อยเลยนะครับประมาณสิบสอง
ห้องในป่าเนาะ
สิบสาม
นี่ของใน
ส่วนลวดนี่ก็กันงัวกันควายนะเบียวังมันปล่อยไฟมาเนี่ยนับไงตักหงายต้มเนื้อ
มุ่ง มุ่งลงหน้าเมื่อไหร่
นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะใจลวดไปวิ่นะครับ ใจกระแสไฟอ่อนๆเวลางัวควายมันจะออก จากสวนนี่นะครับ มันกัด เกิ้งไว้
ถ้าขอไงเขาต้องใส่แสงหน่อย นี่หัวคำ
เดี๋ยวมันจนต้องหัวค่ำก่อนจะเดี๋ยว
หัวคำ
เจ้าลำกับดีเนาะ ใส่ไว้
ก็คือติดเหยื่อเสร็จปุ๊บนี่
ที่
ตามเอาเบ็ดปิกอะ
อืม
ว่าถ้าใช้เบ็ดน้อยก็ มันต้องตามไฟติดตัวเอง
อืม โอ้เห็นแต่แต่เจ้าของสถานที่มันดูแลเต็มที่ไอ้ปอมาด้วยกันนั้น
ตุ้มหนังหนังเข้าละ
ครับไม่ช้าเขา อย่างเป็นโม่กันอย่างเงี้ยกะ อ๋อ นี่คลิปนะครับเนอตุ้ม ใส่ตุ้ม
นั่นมันเห็นเห็นคลิป
เออคลิปว่าหลายคลิปกันนะโอ้ยหลายคลิปเนาะ
แต่งหากันนะอิด
เดี๋ยวอีกว่ะ อีกอย่างไหนๆก็มาแล้วเนาะ จัดเต็มเต็ม
คืนคืนสองสามคลิปก็มี
ไอ้เบี้ยว ไอ้เบี้ยวบอกเต็มใจสักหน่อยวะเดี๋ยวเราใจเย็นเบี้ยวเต็มใจสักหน่อยได้ลงน้ำ <laughs> สายเวียนต้องลุยมันนะเปียงคอเปียงคอมันเนอะ เอามีการเคลื่อนไหวละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยัง
กล้องเอากล้องจอไว้ก่อน
เดี๋ยวก่อน <laughs> เอากล้องจอไว้ก่อนนะครับ ไปแล้วอี เฮ้ยฮะอู้อู้
ลูก
อู้
นี่
อ่าอ๋อ
อันนี้น้อยชอบกำ ชอบชอบลูก
อื
เจ้าแม่มันนี่เนาะ
กำนี่อ๋อ
ม
ลูก
ใจเย็นเย็น
อ่า
ลูกมันได้คิดถึงแม่มัน
กำนี่นี่ มันได้รูด
ไอ้เล็กเขาไปเอาอันนั้นมาพอดีอะอย่างก็
มันได้รูดอ่ะกำนี่
เดี๋ยว
ฮะ
เอาไปไปเอาเฮ็ดมาพอดีอะ
เห็ด
เดี๋ยวเผา
จีจีใส่แกงนอ
กูเตรียมมีมีหิ่งมันรูด
เนาะ
แต่กะ
กำนี่นี่มันได้รูดอ่ะ
แม่นกะ
เต็มใจแต่เฮ้ยหิงเนี่ย
อย่างงี้คือ
อืมอ่าชัวชัวกะ
เฮ้ย สัวสัว
อ๋อคอง
สัว
เออพวกนี้อย่างคล่องกับ
กระเมือง
เออพวก
ซ้อนนี่กะ
ก็สัว
คองกับหมาอยากดู
เออ
อย่างกันมาดุมดุม
เออคนไทยเพิ่นว่าปล่อยอีเนาะ เออไอ้ก้อยบอย
เนี่ย
มันเฮาห้องสัวอีเนาะ
สัว
เออคนไทยเพิ่นว่าปล่อยปล่อยปล่อยนี่นะปล่อยปล่อยนี่
เลย
ได้มาแหมกำแล้วครับกำเมือง เออเนี่ยเผาใส่แกงนอด้วยคนไอ้เล็กไปเก็บปุ่นอ่ะ อืม เนี่ย
สมองในใจเห็นบอก
วิศวกรไฟฟ้าต้องมาพอนะครับตั้งเพเปิ้นเป็นสายยุ่งเนอะ สายไฟนี่นะสายนี่นะ เป็นยังเป็นยังเนาะ แต่หน้าว่าจะเอาลงดินแล้ววะ เห็นเหรอนี่การไฟฟ้ามันก็มาพอเลยนี่นะปลอดภัยไว้ก่อน
น้อยจะขยาย
ตี
สายไฟ
เขตมาทั้งเพศหมดอ่ะ
นี่ไม่นับกำปุ่นมาปล่อยไฟพอดีหรอมาปุ่นน่ะลงน้ำมันต้มมันเถอะ
เจ้าถามเจ้าแล้วอ่ะ
ถามแล้วเนาะ
สบายมาก
อืมไอ้ก๊อกอะ
ตรงปากก๊อก
อืม
อันนี้มันลวดเก่าตัวมือแล้ว
อืม ไอ้ก้อยน้อย
ไข่มันก็ขนาดนี้
โอ้ กิมล็อก <laughs> กิมปู จังว่ากันแต่เนาะกิมล็อกนี่ก็ว่า นะตัวนี้เขาเพิ่มหน่อยเวียนเนาะ อืม
เจ้าใส่ห่างๆว่าเยื่อมนี้
มันหนาว
อ่า
แม่เป็นเม็ด
เนี่ยเอาใส่ห่องน้อยๆอ่ะ
มันจอม
อืม ของเราให้โน่นนะ
มันต้องกว่าไปถึงหมอกเก่งเอาส้มไหมนะ
โอ้นี่กิน เป็นเดือนหรือมันจะเสี่ยงป่านี่มันขึ้นมาลงหนองขาวตัว
นี่นแหละขึ้นลงขึ้นลงเนาะ ถ้าฝนตกนี่มันก็อืม
ปักเลิกงานเนี่ยมันมันเกินติดมันถอนวะ
พ่อมนี่มันถึงลกกับคำลำเนี่ยนี่
ว่าฝันมันบง
ตัวของแม่ไม่หยอกก็ก้านี่ มีข่าวกะ
ลูกฟอกทำนี่ แล้วก็เอาแม่ไปยอมมีข่าวแล้วเนาะ
สายเนี่ย
จอนห้องขนาดเนาะเดี๋ยวบินมาตั้งเพศแล้วเนาะ แต่ล้มแล้วมันตีทั้งเพศทั้งปุ้นก็ไม่ได้ยินไม่ได้ยินมันนะมัน ล้มมันกลับ อืม
ว่าเนอะ
<laughs> ไปก็ปลาข้าว <laughs> เอาแต่กะ
ข้าวอี ไอ้ข้าวอีขวัญอีเหลี่ยม
อืม ป่านี่เป็นป่าห้องน้อยโอ้ปลาดุกจะใส่นี่เนาะ
ใส่นี่หอ
เดี๋ยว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 
นี่
ตักกะปอตักกะ
เนี่ย ส่วนมากมัน
เดี๋ยวบอกกันตักเดี๋ยวบอกกันดึงเบ็ดสายหนีเนาะมันจะไปถูก เฮ็ดอยู่ นั่น
นี่ขนาดติด
หา
เหยื่อแม่วันน่ะ
เนาะ ให้สองก่อละ
โอ้สองก้อสองก้อใส่ประมาณนี้ครับ งั้นนี่ก็ส่งซิกกันหน่อยกาเวลาจะตักอะ ผมจะตักไอ้พวกก็เอาเบ็ดดึงขึ้น
เขาเขา เขาก็นึกว่าเขา
เบ็ดถูกกัน
เออยกมาใส่หินนะอี
โยกมันสวัสดิ์
เออ
ลำต้มตั้ม
ปล่อยมันลงน้ำน้อยนะเขาหินสูดเขา
อืม
ถ้าโยกครบมันดิ้นมันสวัสดิ์
สนะ
น้ำมันทอด
เดี๋ยวแมงจอนใส่แบบนี้
ทอด
เออเสียงแมงจอนนั่นนั่นนี่นะนะครับ เขาจะผันลำโพงมาตั้งเพ ไป หน้ามันตื้นละ ขาปีกเพื่อได้ติดไม่ติดมือไปสักสองกิโล <laughs> แข่งสินอ <laughs>
อ๋อ
ไหนเหรอ ขาปีกเอาละกะ
ตักเลยตักเลย ตักเลย
เฮ้
มันกำตังอ๋อกะ
เอาจอนเอาเร็ว เอากำเอา
เปิ้นมือว่างสัก
เดี๋ยวผมกำกระตักเออ
อ่า อ่า
เอาโอ้กันเออนี่รุ่นนี้นั่นนอน
เออ พอยังปลาดุกเลี้ยง
เออนี่นี่เนาะ
เออ อ๋อถ้าจะอีได้เนาะ
วอกเดียวเงา
อ่า
เออความเร็วปัดวอก ใส่เดียวกันทั้งนั้น กอกเดียวกันกับปดูสิ เนาะ
กาดกาดแน่นอน
เออใจธรรมดานะครับเออ
ตอนนี้เที่ยหินมันปล่อยงามต่อหน้า
เจ็บพินมาปล่อย
ธรรมดา
กินจัดเร็วน่ะเนาะ
เดี๋ยวว่า
ก็มันเดียวอ่ะ
มันตอมไม่จำให้
อืมนอกห้องมันกิด
โอ้ มีร่อยก็ช่างร่อย
เล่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  เวียน ยังได้โชว์ฝีมือเนี่ยเนาะ
ถ้าเจ้าฝนตกเนี่ยมัน
เนาะ
อืม
ขึ้นกะ
รอบแรกเลยเนาะพลิกมาก็
พอเนาะ เนี่ย
เยอะหมด
นะเปี้ยอีกอ่ะ
กันนะ
ดอก
หัน
ไม้
มาละบ่เคยกลึงกลึง
คุณนิ่มจะได้
อืมขนาดใส่มันแล้วเนาะสามแต้มแล้วเนาะ โอ้ใจธรรมดาเนอะเยี่ยมันต้องมาสี่คนมันจะมานะ แต่ล่ำไปค้นคำท่าละ <laughs> ห้าในบนผมห้าคนมันได้หากิน นะครับ สี่คนหมกงาม โอ้เน็ตเฮ้ยเอาไปส่งกินอย่างไก่อีเบีย
อืม
หมกแกงใส่นอส้มนี่
โอ้โหโอ้
ธรรมดาธรรมดาเหรอ
เออ
ตักแม่นๆหน่อย
อ้าว
อ่ะ
เอาลูกเดียวกันหมดเลยเอานี่ใหญ่หน่อย
ใส่งาม
โอ้
เออเออ
เมียทำมิงเงี่ยงนั่นลูก เงี่ยงมันก้องได้เด้อแล้วพ่อเนาะเงี่ยงมันก้องซ่าไว้เองนะ เอออีก็ม่วนเนี่ยเออโอ้สามก็ สามเลยสิสามเนาะโอ้ไปฝนอ้อยฝนอ้อย
สี่แล้ว
สี่เลยกะ
สี่แล้ว
โอ้หมกงามไป ไปไหน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฝนอ้อยใจเดี๋ยวเขาเป็นห่วงเครื่องอ่ะเดี๋ยวเอาผ้าเต้นมาพกเครื่องกัน เน็ตอยู่เนอเฉพาะรอบนี้ติดเหยื่อรอบแรก นะครับ รุ่นกันสักสองรอบนะครับ เหยื่อเขาก็มาเรื่อยๆเนาะ โอ้เดินตั้งอย่างโอ้นี่มันนี่มันมาแปลงไหน ไปโอ้ยกันรอบสองนะครับอืม ไอ้บอยก็อยู่ใต้เฮาเหมือนเดิมกับนายสาสู่แตะ สุดยอด ของสถานที่ ของแท้
นักลูกนี่ก็ต้อง
อืม
มันทางหน่อยกันเนาะ
อืมครบหุ่มเนาะ แต่เอาอย่างกับมาแลกกับมันยอมเนอะอืมครบหุ่มนี่นะ
มาไหนบ่ได้
ครับ ต้องหล่นใจหล่นใจเนาะ แนวหากินนะครับ
เนอะเนี่ย
ไหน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 
เฮ้ย
ไหนเข้าใจ แน่แน่เน็ตแต่เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตักเลย
คุณตักครับ คุณดึงอู้กำกะ
พนักงานตัก นี่ไงเหียก้านี่
นี่ค่อยค่อย
มุกมุกมุกอุ้มมุก
อู้อู้อู้
ลูกใหญ่ใหญ่
อู้อู้
โอ้โอ้โอ้
อู้เข้าใจเออนี่
เออ อืม
ว้าต่อนี่แฮมกอ
อีแค่น้อยแล้วเนาะ
ยัง
ยิงเด็กยิงไงเนอะ
นี่
นี่ไงเฮ้ย
อืม
ยิ่งดึกยิ่งไงเหรออันเขาใจดึกดึกเนาะ
เออนั่นกะผมรอบเนาะ
มันถ้าไก่มันได้รับ
ว่านี่กี่โมงอยู่ สามทุ่มอยู่
ใช้ได้ก่อน
อืม นี่ปัญหาอย่างกาแฟเขาพร้อม
เอา
ใส่ข้องในวันแล้วก็มาแก้อย่าง
มัน มันมันมันก็ใส่อะไรเพกอะมันใส่อะไรปุ่นไปหั่นยัง เออเออเออ
เดี๋ยวมึงใส่ไก่หน้ามึงอ่ะมึงมึงจะไปนี่กะ
เออ ยังไงนะ เออ ก็นั่นเนาะ
มันตึง
ปุ่ง
คือ
เออเอาละตัวแรกก็ตึงมาแล้วนะครับเด้อ หลังแรกนะครับอืม
เจอมาก็ร้องมาละ
เน็ตอยู่เฮ้ย ลวกก้าไก่ใบก้าไก่ <laughs> ว่ะ จะกินปลาหมกแกงนอส้มนี่ไหมแต่มันนี่ก็ได้นะครับ
เอาเบ็ดตัวขอเบ็ด
ได้ได้กินปลาใหญ่ปลาอย่างนี้ทุกคนวังขิวนะครับเนอะอืม นั่นต้องวังขิวเขาตึงกินละกัน ตาดีเนาะ
โห
ยัง
เงี้ยตายจะได้นี่
เออ
ว้ายกินเงี้ยตายด้วยนะ
มันคบกันนะมัน
อ๋อมันคบกันนี่ เขากูว่า
เดี๋ยวมันนี่ก็ได้นะถ้ามันดิ้นกันต้องจะกินนะเนาะ ก็ตั้งหลุมขึ้นตั้งบน
ตัวจกพอมันเนี่ยบุญมืออะ
จึก
ถ้ามันบุญมือก็มันตายอะ
เออ โอ้ นี่ไอ้ใส่ตัวตายก็มันได้ตัวเดียวเพีย
อืม
มันได้ถ้ามันตายแล้วมันกินแล้วมันก็สี่ห้าตัวเนื้อปลากินอ่ะบุญออกก้น
เริ่ม อย่างน้อยก็สามอ่ะ
<laughs> มันก็สั
ไปไหนเนี่ยอันป่า
ฮะ
นี่
มันขึ้นมาแพ้มันจอนจิกอ่ะเนี่ย
ใช่ป่าก็
ป่าถีถ้ามันจอนขึ้นเพ่กับปะโท
มัน
ตัวเราแข็งนี่ก็นี่
ป่าป่าจอบแล้วมันวิ่งขึ้นเพ่เสียมันรูดไปเหีย
โอ้ ดิ้นกันน่ะลุ่มลุ่มลุ่มกัน้น่ะ
โอ ปะกะป่าตกลายไปกะ
อืม มันดิ้นน่ะมันดิ้นขึ้นเหียมัน
นี่ก็เนาะ
ต้องหวานนั่นเหีย
งุนงานงุนงานไรพี่นี่ได้คนทุ่มใจแล้วเนาะ
กลัวว่าเห็น
เอาป่ามาปล่อยนี่เนาะ
เห็นโอ้มอยู่กินกันเนี่ย
อืม
เห็นโอม ปะเฮ้ย
เอ๊ะมันโดดขนาดนั้นกะ
โอ้สายหด
ที่สาม
ปันลวดบนไว้เนาะ
เหรอ อันนี้ลวดเป็น ลอกงัวผมก็หนา แสดงว่ามันไงเหลืองัวกันนี่
มันจอบแล้วมันมันวิ่งขึ้นน่ะมันแสดงขึ้นนี่น่ะมันดิ้น
มันไก่เบียร์นี่ตุ้มอดหัวตุ้มได้แต่ มันจะขนาดมันได้สูบกัญชาเนี่ยไก่หัว
ดิ้นแล้วก็ไปปันกับลวดมัน แบบรุด
สูบกัญชาสักไห้เนี่ยไม่ไก่เบียร์นี่นะ
รุ่นจ้างแม่มดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเนาะเราหน้าคู่เรื่อง
เดี๋ยว เดี๋ยวเน็ต
ถ้าคนรับปากรับ
ตัวนี้มันจะกานี่
นี่ก้าวปลาเค็ม ปลาเค็มกินก้าเนี่ยข้ามไป
เจ้ากินได้หรอ ฮะ
ไหนไหนไหน
อะถึงอะถึงอะถึง
เออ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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดินดิน
ไฮไลท์ขนาดนั้น
ใจเย็นใจเย็น
วืบวืบวืบ
ปะโถปะโถ
ไอ้นึง
ปะโถ
โอ้ต่อต่อน่องอยู่เนาะ
ตอนน้องนี่ดู
เออจักก่อน
อืม
ใจ
ติดเงี่ยงดำ
ฮะ
อืม
อืม นี่คนนั่น
คะแนนบ่
อืม
จักก้า
ตาปลาดุกนี่เขาบ่อยกันเออ
โอ้มันเจ็บหน่อย
อืม
ไปไหม อืมน้องแฟนนักนะแต่มัน
ติดไหนติดเนี่ยติดนี่นวด
ที่หนวด
นี่ไง
เออปิดขนาดนักกันนี่
หัวนี่นี่ก็ตากอ่ะ
เอาอย่าก็
อ่า
นี่นะ
เฮ้ยเอ้ย
เบ็ดมันนี่นี่ถ้าขอน้อยมันจะเกาะเข้าเพียตา
โอ้
ถ้าขอใหญ่นี่จะติดหนวด
นึกว่าปิดขนาดนักก็นวด
นี่ว่าเกาะหนวดมันนี่ก็ถือปิดขนาดตักเหนือเบ็ดนะเนาะไว้เนาะ
เอาไปกับไปยิ้มน้ำนี่
เออ ก็หนวดติดนี่นะมันถึงตุ๊กจนเนอะ
เหรอ เกิกไปเกิกเงา
โอ้อันนั้นนี่เนี่ยเปิดไฟสีแล้วกันน่ะ
เบ็ด สาวกันหลังเนี่ยเอาปมกันนะนี่มานี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ไฟแดงเลยเฮ้ย
คอยติดตามนะ
อืม อืม
ว่าตั้งว่านะ
อืมเอฟซีเขานั่นตึ้มออกจากตัว
เหมือนกันนะเนี่ย อืม
ใครใครอยากมาม่วนนี่ก็มาเถอะ
อืม นะมีความสุขนะครับ
นี่แหละต้องมาอยู่ที่นี่ในป่าเราเนาะคนมาพักผ่อนไปอยู่ในบ้านในจองเสียงรถอึดอาดไปม่วนเนาะ
มีตัวอี้ชีวิตเขา เออแม่นไอ้นายก็ว่าแม่น นะมาพักผ่อนกันกับมาเอาหมุนอยู่เพ่กลางตุ่มกลางนะ ในบรรยากาศเป็นกบเสียงเขียด
เขา เขาขอไปตัวฟอดเนี่ย ของแขนนั่น
เจ๋งค่ะ
เออนี่ก็ย่ำไม้นี่ลงไว้เนาะเออ
มันสั่งโคกเป็นทั้งนี้
ลูกตุ้มตั้นจันกันเนี่ยว่าห้อยแต่รุ่นรุ่น
ไม่สูงแล้วไหมเนาะเออประกับเป็นปีหน้ากะไม่ก็มันตายนะ เต็มกิน สั่งโคกมันน่ะข้างอยู่บนเนี่ย
น้อย
ฮะมีการขึ้นไหวแล้วกะ
การขึ้นไว้ก็
หูหูหู
ซ่อน
แม่นว่า
จี
โอ้ปากคอน้อย
อ่านี่ก็เป็นห้องของป่าก้อยตักเลย ก้อยก้อย เอ็นน้อย
เอาให้มันเด็ก
เก่งใส่นอส้มนะครับเป็นห้องของป่าอยู่เด้อ น้อยไว้เนาะเอาแค่หมูป่าอย่าเถียงกันมา
ปลาลิมจิลิ
เออเออ
แต่ต้องทุกนะ
ใส่พริกหูแย่เนาะ
อืม ลองดูเนาะ
มันลมปมปลามันล้วนน่ะเนาะ เอ้หมดเฮ้ย ตอนนี้กำลังห้าทุ่มนะครับ อืม ลมลึกไม่ไงเบียร์
น่าจะมีมันสัก
อืม
จึกหนึ่งทั้งทั้งเงีย
เนาะ
สักรอบอ่ะ
เวิร์กอะ
เออถ้าเยี่ยมีน่ะเนาะ
ตัวอ้อมสักรอบเถอะ
อ๋อ จะหาเขาไปคั่วมันตั้งกี่ กรุงเทพก็อยากกินคั่ว การเปี้ยมด ใจอย่างนะครับเมื่อกี้ฝนตก
อืมฝนตกจี
เดี๋ยวปลากิน
ใจเย็น
มานอนเฝ้าเงีย
อื
โน่
เฝ้าเวท
มเหรอ
นอนเฝ้าแมงนี่ก็คุณติ้วคุณติ้ว
มันมีแมงอ่ะ
ไปบนอ่ะ
เหยื่อมันไม่มี
อืม
มันนี้เราดิ้นแล้วนะ
มันเป็นยัง
หมดเลยอ่ะเนี่ยดิ้นเนาะ
หมดเนาะไอ้บอยเนาะ
หมดไป
มา หาปิก ลากโค้งสักสองสามตัวแล้ว แหลมเอามาก็แหลม เจอแหลมแหลมปลาเล็กนี่หนาวนะแหลมสามอัน
เดี๋ยวยังมีปลาเล็กจึงเอามา
ดึกดำบรรพ์ แหล่งเดินน้ำมัน ตั้งป่าเลยอยู่เอฟซีโฟก็มา
จะกินหมอหมอเหรอ
ผมไม่เห็นคลิปนะครับตู้นะ
ดู
ล่าไว้ฮัน นี่เดี๋ยวพวกก็พวกนะ น้องผมเช่า เวทว่าเก็บส้มปล่อยท่าเลยว่ะ ซึ่งจะหมานปันได้มัว
ผมจะไปเชียง ไปเชียงแสนมันกะ
เออ
ไปซื้อพริกไทยอ่ะ
เออเออฮันเพชรแหละ
เพชร
ดู นั่นนั่นเลย
ถึงได้ค่าเพชรแน่นอน
ไอเบียร์มาให้ยัง ขามจุ่มน้ำจะไอเบียร์ ใส่เบ็ด เอาละหมดละเบียร์เขาเนี่ยมีหรอกลึกอยู่เนาะ
นี่ครับ
เจ้าอยู่นี่มันนกว่าเขียวรับไปตีสามตีสี่ รับได้ นี่ก็จิ๊บจิ๊บ โอ้สุดยอด
ระหว่างเดี๋ยวนี่ไอ้หน้ากำลังออก
อืม เดี๋ยวไปพักผ่อนสักคำนะครับ ไปหลบดึกต่อ ยาวไปหลบนี่ ไหนเบียร์พอแล้ว เว้ยมาทางหลังเว้ย
เน็ต
นี่สิล่ะ
สามตัว
โอ้
อันนี้นี่ได้อยู่แกงส้มสายบัวมันถูก
<laughs> เนาะ
อ่า
โอเค
ดีดำน้ำลึกแล้วสายบัวมา
โอ้ ลึกหายไปเลยอ่าอ๋อนึกว่าตื้น
โอ้ลึก
อ่าสุดยอดละโอเค
โอ้สุดยอด
ที่ที่ไหนได้เราขึ้นมาไอ้ไม้นั่นเสียบตูดดู
โอเคยัง
นี่อาบน้ำกันดิ
ลึกกว่าน่ะ
สบู่ผ่านทาเลย
ปลาตอด
โอ้ตะปูอยู่นี่กะ
แน่
นั่น
นั่น
ปูเพียบเลยนี่
อืม
นั่น
เยียบนะ
หาเรื่อง
หาเรื่อง โอเค เรามีจระเข้นะ
จระเข้ด้วยเหรอ
สารวัน
ปิดไฟได้ไหมครับ
ไว้ไว้กันเนาะ
ครับก่อนละ
พวกมาเจ้ามาใจไว้ด้วยกันเนอะ
ผมเจ้า
แล้วไอ้น้อยไอ้น้อยช้าเหรอ
ไปแล้ว
เจ้าไม่ขายมั้ง
ฮะ ไอ้น้อยกับปิ๊กอะ
อยู่
อ๋อโอเคพวกมาเจ้ามาใจไว้ด้วยกันเนอะมาเจ้าเจ้า
ผ้าห่มหมอนอยู่ที่ถุงนะ
โอ้ขอบคุณเจนะครับ สุดยอดนะครับ โฮมสเตย์
ผมเจ้าบ้าครับ
ครับผมขอบคุณครับ สายเหลืองครับวันนี้ เนาะเห็นสวนวัดห้อง
เลี่ยงเลี่ยง
เรื่อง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 
โอ้ไอ้กระต่ายเข้ากระต่ายเข้า
ไหน
นี่อ่ะ
โอ้ยกระต่ายเลี้ยง
นี่
ไหน
โอ้ยแหม
โอ้ตายละ
ก็ว่ากระต่ายหายเลย
เซเว่นลงจะเต้น
เล่นเล่นแก่งอ้อมแล้วมาแล้วไปใจเวทกันเด้อโอ้ตายแล้วก่อนเลยใครใครใคร
ขึ้นไปดูขึ้นไปดู
เอา ใคร
ตอนหลังเบา
เอากระต่ายไอ้กระต่ายต้อง
พ่อมหยวกล้า
เอายายุง
เอาอย่าอยู่ในรถกูเลย โอ้งอกกระต่ายกันเลยเฮ้ย เนาะ โอ้กระต่ายของแต้นะครับ ในใจหลบดึกนะครับเด้อ โอ้เจ้าว่ากำกำ โอ้ต้องฝั่งอย่าง ดีนะเป็นไอเวทมาเนี่ยพระต้มมันตันนะเนอะ นี่ไอเบียร์แค่นั้นท่าอยู่ เรียกว่ารอบตีหนึ่งพอดี โอ้แล้วเอาเยอะเป็นนะอ๋อมาอยู่เนาะ รอบดึกนี่มาสองคนนี่งอมงอมหน่อยเนาะ เหมือนไอ้บอยก็ไอ้ชามาตัว
โอ้โหนั่นนี่ ขาเฮเลยอะ
เออกินอยู่
แต่คิวมันหนัก
อืม
เอามาพอคือแบบไม่เจ้า
เสียเวลาเนาะ
มีติดอะ
ติดเดียวถึง หัวเจ้าเลยครับตอนนี้ตีหนึ่งครับพี่
อ่า
อืม อืม
แช็คเข้าไป
งานอยู่เนาะ น้อยถึงปลาดุก อืม ตักคนเดียวกันนะเนาะ คนหนึ่งกับคนหนึ่งตัก
อืมมันหูหมอกกัน
มั่วกัน
คนหนึ่งวักคนหนึ่งวัก
โอ้ ปลาดุก ปลาห้องจะเป็นอย่างเอี้ยนะครับตัวมันพอไง
ใส่นี่นี่ปิ้ง เนาะ
อืม เออ ยอด ปลาลิมใหญ่นี่ก็ ต้องหนองนะครับ
ต้องไป ลองสำขาวนะมันก็นี่เดี๋ยวมันผูกค่านี่นะ
อืม อืม
หลง ตัวยาวนี่
อี
ตัวยาวนี่เบียต้องบอกแล้วปลิมนะป่าด
มีวะ อี เยื่อมมีมะ
เหยียดติดเขาก็นี่กะเหยียด
อืม ตั้งตัวใส่ตัวเนาะ
ที่มันเหลือนี่กะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเหยียดใจ
มาเนาะ โอเค เดี๋ยวผมเจ้าเจอกันนะครับ อืม อันนี้ผ้าคลุมไปละ เปิดเสียง
ที่ไหนอะ
อะไรนะ
เส้นศูนย์สูตรที่ดอยหลวงมันอยู่ที่ไหน
ทำไม
พิกัดอะ
ทำไม
ไม่เวลามันไม่ตรงกับไอ้ในโทรศัพท์
เจ้านี่ไปได้พง ฮะ
เวลาไม่ตรงในโทรศัพท์ไหม
<coughs> เหรอ
เออ
ได้รับสบายโควิด
เวลา
ฮะ
เวลาที่ในโทรศัพท์มันแปดโมงสี่สิบเอ็ดแต่ที่เรานัดกันตีห้าไง
สบายเนี่ยรับแบบเนี้ย
นก
ไม่พี่ยังพี่วัด
นะ ว่านะมันหมด
ผมจะเล่นเรื่องนี้แล้วทำไมพี่พี่ผิดข้องหมองใจอะไรพวกผมมากมายป่ะทำไมพี่จอดรถขวางเต็มประตูเลยผมถามอยากรู้จริงๆนี่
ไอ้เบี้ยว่าน้ำมันหมดโตตรงเอาไอ้ ถึงแน่ว่าหมดจนได้
แล้วพี่วัด
น้ำมันหมด
แค่เราเมาเราไม่ออกไปไหนไม่ได้แล้วทำไมพี่ต้องมากักอะไรพวกผมในตรงนี้ด้วย
น้ำมันหมด
โอ้โห
ไปเจ้านี่เขาจะเก็บเบ็ดกันแล้วนะครับเนิ่นหลังจาก คืนมา ครับ เก็บ จะได้ประมาณหกเจ็ดตัวอยู่ในปลาดุกตัว น้อยๆนะครับตัวมันใหญ่เป็นห้องน้อย ลักษณะแบบนี้ครับ โอ้ตอนเจ้าตัวนี้ <coughs> สักกี่ตัวนะครับ
ไม่ขึ้นก็ ลุกว่ะ
หืมของไหนกะ
ง่ายง่ายลูกหมดลูก มีตัวยุ่มหู
ในอยู่ในในกันนั้นเดี๋ยว
หุ่นติ้วอ่ะ ตามมันเหมือน ดูดไปแล้ว
เออ
เนาะ
หมดเลยกันนี่
อืม
ไม่น้อยเฉยธรรมดาเลย นี่หลัง พ้นเห็นนี่ โอ้มันได้หันตัวแล้วครับ <coughs> เขาน่าจะรับนะเบียร์ <laughs> ใจหมดคืนน่าจะได้อยู่ <laughs> รับลุกเลยนะบอยเนาะ <laughs> เออ เขาจะเก็บโซนเพศเลยนะครับ นี่หลังหลังสุดท้ายมั้งเหรอ
ไม่ได้
โอ้นี่ก็วันมันได้เบี้ยเฮ้ย ไปกินดึกแต่ป่าช่วงนี้
น่ะ
เนาะ ไม่เจ๊งไม่เจ๊งมันอ่ะ
เนี่ยหลุดหมดแล้ว
อืม
ไอ้ผ่านนี่ในหลุดหมดแล้ว
เนี่ยหลังนี้กับปลาดึงไปติด
เนี่ยก็พอใช้อยู่แล้ว
หญ้าเหี่ยเนาะ อืม
ดอก ดอกมันก็หลุด
อืม
หลังห้างนี่ตก
น้อยก็มีของต้ม
ทีมงานคุณภาพเนอนี่นะลุยกันมาตั้งแต่คืน เอ๊ะจะได้ ว่ากิน คุณหลังมันติดมันเจ้า
ตัวละ
ฮะไหนผม โอ้นี่หันหน้าผมกับแมงวันนี่ เจ้านี่ เนาะ โอ้ โอ้
นั่น
แกงเส้น
นะไปแกะเอาปุ่นอ่ะยังหายวะ
เส้นนอ
ไปแกะในเวียงวะ
เส้นนอเผาเนอะ อ่า มันน่าคือตายเนาะเจ้านี่ อ่าหลังนี่ก็หมดนั่นนะครับ
มีเกียรติดีกะ
เห็นก็
เป็นวันนะถ้าบดบดมือนะ
เครียด
เกียรติ
แล้วนี่ก็หนึ่งตัว ครับ นี่พออัน ทีมงานเขาลุกถึงลุกมาก่อนกินข้าวกันอย่างยังพวกนี้ ซื้อไข่ที่อย่างมันโดบกันไม่หัก เจ้านี่
โอ้ความเหี่ยวเพ่
<laughs> เอ้าเพื่อน เวทเราไปไหน
ไปส่งโต๊ะมัน
อ๋อก่อนก็ไปไปเปลี่ยนผ้า ไง
ไอ้ไอ้พวกนั้นเดี๋ยวเข้า
อ๋อ
ที่เที่ยง
อ๋อ โอ้ตัวนี่นะครับก็สุดยอดนี่ขอบคุณไอ้บอยนะครับเฮ้อปาสิเวท
ครับผม
คุณนิชาตัวนะครับ แต่นี่ไอ้กอนเขาปิกไปก่อนละเพราะว่า
ได้กี่ตัว
บึด จะมาทำกิจกรรมนี้แห่งหนึ่งวันนะครับก็คอยติดตามนะครับเนอะ นะครับใส่ตุ้งใส่ตุ้มมาก็มี นะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ที่เข้ามาทักทายนะครับเข้ามาให้กำลังใจชีวิตคนนอก
อาหารมื้อเช้า
ไหนอะไรเพื่อน เออว่าใส่เบ็ดได้เอาปากกระป๋องมายำนี่รู้ <laughs> แขนนู่นว่าแขน แหมพอหอไก่ด้วยแหม <laughs> เป็นเคสเป็นหยัง ฮะ
แค้นจัดปลาอบแห้ง
<laughs> แขนชัด โอเคนะครับใครชอบบรรยากาศนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้ของปิ๊กตะลูของกลางเต้นร้านนี้ของไปส่งไอ้ตุ่งนะครับแกจะกลับ เข้ากรุงเทพแล้วนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก ช่องก็ช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม